ไอ ดี นี้สี่ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอแมนซิตี้สวยๆ แรๆนะครับน้องๆ เจ้ากันเซโล่เรายังมีนะครับ ลาป็อกเราก็มี โคตรแรเลยนะครับน้องๆ กับแพ็กแมนซิตี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยหาเล่นยากสุดๆเลยนะครับน้องๆกระแทบจะหาบ่ได้เลยนะ ฟังบ่ผิดนะครับ แทบจะหาบ่ได้เลยนะครับน้องๆ แต่ว่ามื้อเนี่ยผมมีแล้วนะครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับว่ามันจะมีอีหยังกันบ้างนะครับสี่ใบแดง ไอ ดี นี้ นี่ก็คือทีมหลักของเขานั่นเองนะครับกับทีมหลักเนี่ยก็บ่ได้โหดอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าเขาจะเน้นไปทางแมนซิตี้มากกว่านะ แล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์สวยๆตึงๆนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับการนักเตะนะครับของเขาก็จะมีแค่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตัวเท่านั้น นี่ครับเควินเดอะบอยนะครับสวยๆแลๆนะครับน้องๆ เนมานะครับปีไอคอนเราก็มีนะครับแจ็คกิลิตนะครับโอ้โหสวยๆกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้สี่ใบแดงนะครับน้องๆ ฟังไม่ผิดนะสี่ใบแดง เออแมนซิตี้สวยๆแบบนี้นะกามือใหม่นะครับเพื่อไขบ่หูนะก็คือแมนซิตี้นะครับเคยมีแพ็คนะครับแพ็คแมนซิตี้มาแค่รอบเดียวนะครับแต่ว่าจากนั้นกับบ่มาอีกเลยนะ ผมกับบ่เข้าใจนะครับว่ามันคือบ่มาอีกนะครับหรือว่ามันจะติดลิขสิทธิ์อีหยังกับบ่หูนะ นั่นแหละนะครับ มันเลยแลนะครับ เออ มันก็เลยแลนะเออ ของแลนะครับน้องๆแมนซิตี้โอเคบ่มีอย่างมากฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไอ ดี นี้สิบห้าใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอโอลิเวอร์คานสวยๆนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับโลธาแม็กทีอุสสวยๆนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับลูเมนติเก้นะครับกองหน้าที่เก่งที่สุดในเกมนะครับน้องๆ นี่ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับฟองลิเบอร์รี่นะครับสวยๆฟานเดอร์เฟนเราก็มีนะครับน้องๆโอเค อันนี้ก็คือสิบเอ็ดตัวแรกของเขานั่นเองนะครับกาตัวสำรองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะกับผู้ใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับฟีเจอร์สวยๆนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับโลธาแม็กทีอูดนะครับแล้วก็โอลิเวอร์คานนะครับสามเยอรมันนี่ครับอันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับการนักเตะเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันนะครับก็จะเน้นไปทางลูมนะครับแล้วก็โอลิเวอร์คานแล้วก็โลธาแม็กทีอูดนะครับกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้สิบห้าใบแดงนะครับน้องๆกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้สิบห้าใบแดงนี่ครับกับนักเตะเนี่ยประมาณนี้เลยละกันนะ ผู้ใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอตูรามสวยๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีเนมานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับตีซอนบิดเออร์บแมนตีซอนเคียซ่าบิดเคอร์เลอร์ แล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่ แล้วกองหน้าของเขานะครับก็จะเป็นฮาแลนด์สวยๆนะครับน้องๆ นี่ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับ บรูโน่เฟรนันเดสเราก็มีนะครับแบ็คแฮมปีเก่าเทซันเดอร์อาโนเราก็มีนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะ แล้วตัวสำรองนะครับก็จะมีเมสซี่อีกนะครับตั้งสองตัวนะ นี่ก็คือตัวสำรองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับฟีเจอร์นะครับสวยๆตึงๆนะครับน้องๆ สายเขียวเขาก็มีคือกันนะครับ ตัวท็อปๆเลยนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับน้องๆ โอเค อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับลีโอเนลเมสซี่ฮาแลนด์นะครับ ตูรามเนมาสวยๆ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ เอ็มปัปแป๊บเราก็มีนะครับ การนักเตะทั้งเบิดนะครับเขามีถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม ตัวเลยนะ นี่ครับพอสโคนะครับ โอ้โห สวยๆนะครับน้องๆ นี่ครับนักเตะเนี่ยเยอะมากเลยนะครับน้องๆ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้เบิ้งนะครับ นี่ครับนักเตะสวยๆนะ กับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดง การนักเตะเนี่ยสวยแล้วก็เยอะอีกต่างหากนะครับ นี่ครับเบิ้งเอาเด้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ผู้ใดนะครับมักนักเตะเยอะๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับ ไอ ดี นี้ สี่ร้อย กว่าตัวเลยนะครับ โอ้โห เยอะจัด โอเคนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างมากนะครับ ผู้ใดถูกใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอเนต้าสวยๆ แล้วก็จะมีนี่ครับคีเลียนเอ็มปัปแป๊บสวยๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่บิดเคอร์เลอร์ แล้วก็จะมีนี่ครับลูมเบนติเก้นะครับกองหน้าที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ก็จากที่เล่นมาอีเติบหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าเก่งมากนะครับ เก่งจริงๆ เก่งกว่าฟานเดอจงอีกนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับดาวิดแบ็คแฮมสวยๆนะครับน้องๆ นี่ครับเจอลานเราก็มีนะครับโทไซกี้นะครับเนต้านะครับคอตากูต้าสวยๆนะครับน้องๆ นี่ครับอันนี้ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ ส่วนตัวสำรองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะ นี่ครับตัวสำรองของเราสวยๆตึงๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเขานั่นเองนะครับกา ไอ ดี นี่นะครับก็นักเตะไม่ได้เยอะเลยนะครับน้องๆ แต่ว่า ไอ ดี นี่นะครับก็จะเน้นไปทางตัวหลักมากกว่านะครับ นี่ครับลีโอเนลเมสซี่นะครับ ลูเมดิเก้นะครับ เอ็มปัปแป๊บนะครับ เนต้านะครับ แบ็คแฮมนะครับ เจอรานสวยๆ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ ก็ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สิบเก้า ใบแดงนะครับน้องๆ โอเคนะครับกันนักเตะเนี่ยมีประมาณนี้เลยละกันนะ ผู้ใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไอ ดี นี้ สอง ใบเทาได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอรายการแล้วก็ตูรามสวยๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับโรดี้นะครับปีโชไทม์สวยๆ เมสซี่บิดเคอร์เลอร์นะครับเราก็มีนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับดาวิดแบงค์แฮมสวยๆนะครับหลุยส์ซัวเรสเราก็มีนะครับน้องๆ กาโตนี่นะครับเป็นตัวที่แบบว่าโคตรเก่งเลยนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับเนมาสวยๆนะ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ นี่ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะ ดอนลาดูมาเราก็มีนะครับ โอเคกับประมาณนี้เลยละกันนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวแรก นี่ก็คือตัวสำรองของเขานั่นเองนะครับกับตัวสำรองเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันนะ ถึง epic นะครับจะบ่เยอะนะครับ แต่ว่าโคตร top เลยนะกับเบิ้งเอาหน้าแต่ละตัวเนี่ยโคตร top เลยนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติอาร์เซนอลของเรานั่นเองนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับตัวสวยๆ top top โรดี้นะครับลีโอเนลเมสซี่ตูลามนะครับ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าตัวสวย top มากเลยนะครับ นี่ครับหลุยส์ซัวเรสนะครับเนมาร์รายการนะครับเดวิดเบ็คแฮมนี่ครับดอนลาดูมานะครับสวยๆเฮลี่เคนเราก็มีนะครับกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี่นะครับสองใบเทาฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้สองใบเทานะครับน้องๆ โอเคนะครับกับผู้ใดถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับ คลิปนี้กะบ่มีอย่างมากกะซ้ำนี่ละกันเด้อ ไอ ดี นี้ สี่สิบเก้า ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอจาราลูจิบุฟเฟ่นะครับน้องๆ คาเรนซีดอฟเราก็มีนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเดวิดแบ็คแฮมสวยๆนะครับน้องๆ กูลิตเราก็มีนะครับน้องๆสวยๆตึงๆ แล้วก็จะมีนี่ครับสามประสาทนะครับของบาร์เซโลนา เอ็ม เอส เอ็น นะครับสวยๆตึงๆ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะเตโอแองนองเดสเราก็มีนะครับสวยๆตึงๆนะครับน้องๆ โอเค อันนี้ก็คือ สิบเอ็ด ตัวแรกของเขานั่นเองนะ แล้วก็จะมีนี่ครับตัวสำรองนะครับฮาแลนด์นะครับวีนี่นะครับจูดเบลลิงแฮมนะครับเฮลี่เคนนะครับโรดิโก้ตีซอนบิดเคอร์เลอร์นะครับโคพาเมอร์นะครับยาเมานิโก้วิลเลียม โอ้โห สวยๆ นี่ครับกับเบิ้งเอาดื้อนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ไอ ดี เขานั่นเองนะ แกเล็ตเบลเราก็มีนะครับน้องๆ โอเค อันนี้ก็คือ future ของเขานั่นเองนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ Full เอ ซี มิลานสวยๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับบาร์เซโลนาสวยๆนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติอาร์เซนอลสวยๆนะครับ แล้วแพ็ค epic นะครับแล้วก็แพ็ค Showtime นะสามแพ็คล่าสุดนะครับ เราไปเหมามาหมดแล้วนะครับน้องๆกะตีเอานะครับว่าเป็นตังจักบาท โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆ จาราลูจิบุฟเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีลีโอเนลเมสซี่ ฮาแลนด์นะครับ วีนิซิอุสจูเนียร์นะครับ โรดิโก้ โอ้โห สวยๆ นี่ครับ ซีดอฟนะครับ แกเรตเบลนะ สวยๆนะครับ ตีซอนเราก็มีนะครับน้องๆ โอ้โห สวยมาก นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ การนักเตะทั้งเบิร์นะครับก็จะมีอยู่สองร้อยห้าสิบสามตัวนะ แล้วก็ จี พี เรามีถึง สิบสาม ล้านเลยนะครับน้องๆ นี่ครับนักเตะสวยๆตึงๆ เบลเบเด้นะครับ ตำแหน่ง อาร์ บี เราก็มีนะครับน้องๆ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สี่สิบเก้า ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ สี่สิบเก้า ใบแดงกับนักเตะเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันเด้อโอเคนะครับกับคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับกับผู้ใดถูกใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับทุกคนแล้วกลับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไอ ดี นี้ หก ใบเทาได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอบุฟเฟ่ของเรานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ดาวิดแบ็คแฮมนะครับ แล้วก็โรดี้ เนมาเราก็มีนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ ลีโอเนลเมสซี่บิดเคอร์เลอร์สวยๆกา ไอ ดี นี่นะครับ มี เอ็ม เอส เอ็น พร้อมนะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ ลูเมนติเก้สวยๆนะครับ พระเอกของเรา แล้วก็จะมีนี่ครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์สวยๆ ตึงๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะ ไอ ดี นี่นะครับ บอกเลยนะว่าแม่งโคตรตึงนะครับน้องๆ คาร์ลอดก็มีนะครับ คานาวาโลนะครับรายการสวยๆนะ บุฟเฟ่นะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ โตสำรองนะครับน้องๆ ลุยซัวเรสนะครับ แล้วก็กูลิดนะครับ แล้วก็ฟานบัตเทน ไอ ดี นี่นะครับ มี สาม เสือ แล้วก็จะมี สาม ประสาน เอ็ม เอส เอ็น นะครับน้องๆ วีนิซิอุส เฮลี่เคนนะครับ จูดเบอร์ลิงแฮมนะครับ ฟานเดอร์จง โอ้โห สวยมากเลยนะครับน้องๆ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ไอ ดี เฮานั่นเองนะครับ นี่ก็คือ future ของเฮานั่นเองนะครับก็จัดว่าสวยเอาเรื่องคือกันนะครับ โอ้โห future เนี่ยก็สวยบ่แพ้กันนะ โอเค อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเฮานั่นเองนะครับโรดี้นะครับ ลีโอเนลเมสซี่นะครับ คานาวาโลฮาแลนด์นะครับ จูนะ ไอ ดี นี่นะครับ ก็จะมีลูเมนติเก้นะ สามเสือนะครับ ฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็จะมี สามประสานของบาซ่านะ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ ดาวิดแบ็คแฮมนะครับ แลมพาร์ดบิดเคอร์เลอร์นะครับ สวยๆนะครับ คาเลนซีดอฟนะ สวยๆ เนมาเราก็มีนะครับ เบลเบเด้นะครับ ชูอาเมนดี้นะครับ ตอเลสนะครับ อีแซกสวยๆ ตึงๆ นะครับน้องๆกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะกับฟังบ่ผิดนะครับ ไอ ดี นี้ หก ใบเทานะครับน้องๆ โอเค คลิปนี้กับบ่มีอย่างมากกับซ้ำนี่ละกันเด้อ